มินิรีวิว Homepod mini ลำโพงอัจฉริยะจาก Apple
ราคาน่ารักเหมาะสมกับขนาด
ของเราเลือกมาเป็นสีขาวนะคะ ดูสวยสะอาด clean มากๆมาเริ่ม
มาก
unbox กันค่ะ ภายในกล่องก็จะมีหัวชาร์จและคู่มือวิธีการใช้งานต่างๆ รูปทรงเป็นทรงกลมมินิมอลแบบเรียบหรูดูแพง
ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Apple
สายชาร์จเป็นสายถัก Type C ตัวนี้ต้องเสียบปลั๊กตลอดนะคะ ไม่ใช่ลำโพงไร้สาย เสียงตอนเปิดเครื่องครั้งแรกดูล้ำมาก feel โลกอนาคตสุดๆ วิธีเชื่อมต่อก็ง่ายมากตาม step Ecosystem ของ Apple เลย ถ้าเราเอา iPhone ไปสแกนที่ด้านบนเพื่อเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ตัวนี้เหมาะมากนะคะ ถ้าใครทำบ้านเป็น Smart Home สามารถใช้เป็น Home Hub ได้เลยเวลาใช้ Apple HomeKit นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันวัดอุณหภูมิและความชื้นในห้อง
สวัสดีซิริ อุณหภูมิในห้องเป็นไงบ้าง
อุณหภูมิใน bedroom อยู่ที่ ยี่สิบหก เดซี
ขอทราบความชื้นในห้อง
ความชื้นปกติ โดยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าใครมีหลอดไฟอัจฉริยะ เราสามารถสั่งเปลี่ยนสี เปลี่ยนระดับความสว่างได้โดยตรงจาก Siri เลย
เปลี่ยนไฟเป็นสีเขียว
ครับ
สวัสดีซิริ เปลี่ยนไฟเป็นสีแดง เปลี่ยนไฟเป็นสีม่วง
ส่วนเสียงเราว่าดีเลยนะ เมื่อเทียบกับทีวีหรือ iPhone รู้สึกว่ามันมีมิติมากกว่า แล้วยิ่งเปิดบน Apple Music ที่มี Dolby Atmos คือเสียง
สวัสดีซิ ริเปิดเพลงให้ฉันฟังหน่อย
โอเคนี่คือสถานีสำหรับคุณ
อย่างจึ้ง
ดีซิริ เปิดเพลงของ Ariana Grande
โอเค นี่คือเอเรียนา แกรนเด
<laughs> You might think I'm crazy.
เปิดเพลง Barbie World โดย Nicki Minaj และ Ice Spice บน Apple Music
ตอนนี้กำลังเล่น Barbie World with Aqua from Barbie The Album โดย Nicki Minaj และ Ice Spice บน Apple Music
Stop playing with them, Riot.
สวัสดีซิริ ส่งอินเตอร์คอมไปว่าลงมากินข้าว
โอเค ส่งอินเตอร์คอมหาทุกคนในบ้านของฉัน
ลงมากินข้าว